สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกนะครับ วันนี้มี พระสวยๆมาฝากพี่ป้าน้าอาครับนี่ ฝากไว้เก็บสะสมได้ครับนี่ครับพระบ้านนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะครับนี่ครับ เนื้อเก่าสวยๆเลยครับหลวงพ่อเกษมครับ นี่ครับ ปี 17นะครับ สวยๆเลยครับ เปิดอยู่ที่500นะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ500 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะครับ ครับเหรียญเก่าเหรียญเก่านะครับ พระบ้านเหมามานะครับ สวยๆเลยครับ นี่พระสวยนะครับ ใครสนใจก็โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 นะครับโทรได้เลยครับ500ครับ เก็บเงินปลายทางนะครับส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ ใครสนใจพระเกษมหลวงพ่อเกษมนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ พี่ๆน้องๆนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ